สวัสดีทุกท่านนะคะ ไปดูวิธีการเพาะคื่นช่าย
อ่ะอันนี้ก็คือฟองน้ำที่เราแช่ไว้นะคะเดี๋ยวให้ลุงป๋องมาช่วยนะคะมาช่วยเวลานุ้ยบ่มเอ่อเวลานุ้ยเพาะคื่นช่ายนุ้ยจะทำทีละหกหรือสิบสองเลยนะคะแต่ต้องคำนวณรังปลูกตัวเองดีๆนะต้องคำนวณรังปลูกตัวเองดีๆนะคะอันนี้ก็คือนุ้ยจะเอาเอ่อผู้ถังนะคะทับไว้เลยเนาะเพื่อให้เอ่อน้ำนะคะ นี่เข้าไปอยู่ในฟองน้ำหรือที่เขาเรียกว่าเอ่อฟองน้ำอมน้ำนะคะอิ่มน้ำนะคะฟองน้ำอมน้ำอิ่มน้ำเลยนะคะแบบนี้
แล้วเราก็จะยกนะคะน้องมาใส่ ในนี้เลย ฟองน้ำนะคะที่เรานวดฟองน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะสิ่งที่จำเป็นนะคะก็คือ ไม้จิ้มฟัน นี่นี่คือเมล็ดคื่นช่ายของนุ้ยนะคะนะคะก็จุ่มน้ำเนาะเอาไม้จุ่มน้ำแบบนี้นะคะจุ่มลงนะคะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะนี่ประมาณนี้เนาะแล้วเราก็เอามาเรียงนะคะเมล็ดใส่ใน ตรงนี้เลยนะคะให้เมล็ดนะคะลงไปในหลุมนิดนึงนะคะเพราะว่าเวลาที่เราเอ่อทับซ้อนกันนะคะน้องจะได้แบบไม่ติดฟองน้ำขึ้นมานะคะน้องก็จะอยู่ด้านในหลุมนะคะน้องก็จะเติบโตด้านในหลุมเรานี่แหละนะคะ ฟองน้ำจะเป็นฟองน้ำรุ่นสำเร็จนะคะไม่ต้องเอามากรีดหรือว่าไม่ต้องเอามาตัดอะไรเพิ่มแล้วนะคะเป็นฟองน้ำรุ่นสำเร็จเลย
แล้วก็หมุนไม้นิดนึงนะคะให้ไม้ให้เมล็ดนะคะลงไปอยู่ในรูหน่อยคือไม่ได้ลึกมากอยู่แบบประมาณแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็เกือบเกือบบนอะแต่ว่าก็คือยังอยู่ในหลุมนะคะอย่าให้แบบ
เราจะลดน้ำแค่วันละหนึ่งครั้งนะคะตอนไหนก็ได้นะคะหรือสองวันครั้ง แล้วก็ไม่ต้องมาฉีดหน้าฟองน้ำทุกอันน่ะมันมันเหนื่อยแม่
วิธีการเพาะแบบหลายๆฟองน้ำแบบนี้ที่ทับๆกันนะคะ เราไม่ต้องกังวลว่าหน้าฟองน้ำเราจะแห้งเพราะว่าเราจะใช้ผ้านะคะผ้า ทับไว้นะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งฟองน้ำนะคะนี่ก็คือหนึ่งฟองน้ำนะจ๊ะแม่จ๋านี้เลยนะคะ
เราจะใช้ผ้าสีดำเนาะแล้วก็ผ้าขนหนูนะคะหนาๆหน่อยนะคะในการในการปิดทีนี้นะคะเราก็จะนวดผ้ารอนะคะนวดผ้ารอลุงป๋องเนาะเราก็ใช้น้ำเดิมนี่แหละทุกคนนะคะน้ำที่เรานวดฟองน้ำนี่แหละนะคะ
จะเอาผ้าผ้านะคะนี่ จุ่มน้ำแบบนี้เลยนะคะให้คือแบบให้ผ้าเปียกเลย
เราจะใช้นะคะกล่องแบบนี้เนาะกล่องแบบนี้คือก็คือ กล่องลังโฟมนะคะที่เราเจาะรูไม่เห็นไหมเราจะเจาะรูระบายน้ำนะคะ
หนึ่งวันเราเทน้ำใส่แค่หนึ่งครั้งพอ เราไม่ได้เราไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้ บ่มในถาดแล้วนะคะเราใช้ถาดแค่ตอนที่เราอันนี้นะคะก็วางแบบนี้เลย นี่ เราจะเรียงวางแบบนี้นะคะ
เราจะวางทับกันไปเลย เมล็ดเราจะเอาลงไปในรูหน่อยนะคะลงไปในหลุมแบบรูฟองน้ำหน่อยเพราะว่าเราจะต้องทับกัน
แล้วเราก็ ดูแลน้องแค่ เทน้ำนะคะใส่ลงไปในผ้าแค่วันละหนึ่งครั้งหรือสองวันครั้งพอจบจบ
ใช่ไหมทุกคนนะกดได้เลย
อ่ะนุ้ยจะคำนวณก็คือสิบสอง สิบสองฟองน้ำนี้นะคะเผื่อตุยเผื่อตุ๊บเผื่ออะไรก็แล้วแต่เราจะใช้รางปลูกอยู่หนึ่งรางปลูกนะคะก็คือไม่เกิน ยี่สิบสี่กล่อง
นะคะอันนี้มันจะเป็นชั้นๆแบบนี้เห็นไหมแม่นะคะจะเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะคะเป็นชั้นๆแบบนี้ทั้งหมดก็คือหกชั้นเนาะ
ผ้าสีดำนะคะทำไมต้องใช้สีดำเพราะว่าหลอกตานะคะเหมือนอยู่ในห้องมืดนะคะอารมณ์แบบว่าฉันอยู่ในห้องมืดนะนะสาวอะไรอย่างเงี้ย
นะคะแล้วก็ปิดลงไปเลยนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะผ้าขนหนูแบบผืนหนาหน่อยนะคะเพื่อที่จะแบบว่ากักเก็บน้ำไว้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ประมาณนี้เลย นะคะ
ง่ายๆก็คือในทุกๆเช้านะคะหรือเย็นก็ได้นะคะให้เราทำแค่นี้เนี่ย ให้เราลดน้ำแค่นี้
เสร็จปิดฝา ปิดฝาไว้จบเสร็จแล้ว
น้องจะอยู่ตรงนี้นะคะเจ็ดวัน อืมนี่คือการเสร็จสิ้นสำหรับการบ่มเมล็ดคื่นช่ายแบบ หลายๆชั้นถ้าใครรอชมนะคะพิมพ์รอชมไว้นะคะเดี๋ยวนุ้ยจะมาทำคลิปแบ่งปันอีกนะหรือว่าถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวนุ้ยจะมาทำคลิปแบ่งปันอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุ้ยขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะคะอีกเจ็ดวันมาลุ้นกันจ้าบ๊ายบายจ้า